เฮ้ย มึงรู้เรื่องยัง
ฮะ ว่าไงพี่
เขาอยากให้มึงแรปขาย NEED เฟอร์นิเจอร์ว่ะ
What?
แบบ พี เอส เจ็ด วีไง แต่ขอ beat แบบเท่ๆ cool ๆ ชิลๆอ่ะ
ที่เปิดอยู่ได้ไหมพี่
เฮ้ย เอาเลย อันนี้แหละ
เฮ้ย
โดยวันละติที NEED หากท่านไม่รู้จักโปรดสดับรับฟังให้ดีๆ ที่ท่านได้ยินได้ฟังคือชุดคำที่นำเสนอในเฟอร์นิเจอร์ของเราคิดถึงความคุ้มค่ามาก่อนเสมอครอบคลุมทุกวงจรห้องนอนยันห้องครัวห้องรับแขกแบบสัตว์จัดห้องไหนก็รอดชัวร์ไม่ต้องกลัว สินค้าสภาพไม่ดีไม่มีความหมายเพราะเราลง detail ตั้งแต่แรกยันขั้นตอนหลังการขายแดดไฟการขายส่งฟรีไม่มีติดยกเว้น product บางชนิดอัธมีเด่นเราสกิดงานเหล็กเซตโต๊ะเก้าอี้บอกไว้เลยว่ามีอีกล็อกเกอร์ชั้นวางโซฟาตู้แต่บอกก่อนนะไม่มีกระติก
ฮ่าฮ่า
จับจิตติดใจยังไงมาดูก่อนได้ ตรงข้ามแมคโครชลบุรีโหมาง่ายๆ ไม่สะดวกหน้าร้านก็มีออนไลน์ทุกช่องทาง Facebook Line IG เว็บเลือกจิ้มได้เลยขอไหว้งามๆกดแบบ
That's right. เป็นไงพี่
เฮ้ย โอเคดีเลย แต่แบบเขาขอแก้นิดนึงว่ะ
แก้อะไรพี่เดี๋ยวผมแบบว่ารีบจัดการให้เลย จะได้ส่ง
เขาอยากได้เพลงลูกทุ่งว่ะ
สับ